สวัสดีค่ะพบกับ channel Say parn นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นสไลม์ที่เราทำเองนะคะ แล้วก็คิดขึ้นเองด้วยนะคะ นี่นะเป็นสไลม์ที่เราทำเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ โอเคสูตรนี้เป็นสูตรโฟม putty นะคะ มีทั้งหมด4 สีนะ มันจะมีซ้ำกันนะคะ โอเค นี่นะเป็นสูตรโฟม putty มองเห็นกันหรือเปล่านะ โอเคขอโทษด้วย นี่นะคะเป็นสูตรโฟม putty คือเราทำเองนะ มันจะดีหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ไม่ติดมือด้วยนะ ไม่ติดมือนะคะ นี่นะ ยืดได้ เล่นกับพัดลมได้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นโฟม putty นะ เป็นสีใสแล้วก็เป็นโฟม putty นะคะ อันนี้ก็ไม่ติดมือ จิ้มฟินเหมือนกันนะคะ สนุกมากๆเลย โอเคเดี๋ยวไปดูสีต่อไป นี่นะคะเป็นสีส้ม จิ้มฟินเหมือนกันค่ะ ไม่ติดมือนะคะ นี่เราคิดเองนะคะ เป็นสีใส มีเขียน โฟม putty ไปดูสีสุดท้าย สีสุดท้ายเป็นโฟม putty สีเขียว2อันนะคะเราดูอันนี้ อันนี้จะเยอะหน่อย สนุกมากๆเลย เข้ากับพื้นตรงนี้เลย ไม่ติดมือเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้เป็นโฟม putty นะคะ นี่ก็คือโฟม putty สีสีเดี๋ยวไปดูสีใสกัน นี่ก็คือสูตรใส่วิงนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ ใส่วิงอันแรกเป็นสีเขียว มีกากเพชรนะคะ นี่ก็จิ้มสนุกเหมือนกันไม่ติดมือ นี่นะคะเป็นสูตรใส่วิงโอเคเดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันเลย สีต่อมานะคะเป็นสูตรใส่วิงสีชมพู กากเพชรสีทองนะคะ สนุกมากๆเลยดูฟังจากเสียง นี่นะคะเป็นสูตรใส่วิงโอเคเดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันเลย สีต่อไปเป็นสูตรใส่วิงสีส้ม กากเพชรสีทอง นี่นะคะเราขอจิ้มแค่นี้นะ สีต่อมาเป็นสูตรใส่วิงนี่ใส่มากๆเลย เป็นสูตรใส่วิงนะคะเดี๋ยวเราขอจิ้มนิดเดียวนะเดี๋ยวมันจะไม่ใส่ นิดเดียวจริงๆมันใสมากเลยนะคะ อันสีใสเราไม่ขอจิ้มมากนะเดี๋ยวมันไม่ใส โอเคนะคะ นี่ก็คือสูตรใส่วิง นี่ก็คือสูตรใส่วิงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่เราคิดเองเลย อันนี้เป็นสูตรที่เราคิดเองเราขอตั้งแบบโต๊ะตรงนี้นะเพราะว่าถ้าในผ้าคือแบบมันจะติดผ้านี่นะคะเป็นสูตรแป้งโรตีนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เราก็แกะก่อนนะ สูตรนี้เป็นแบบ เราคิดเองด้วยมันไม่ติดมือ มันก็คือที่ชื่อแป้งโรตีเพราะว่ามันเหมือนแป้งโรตี เล่นก็ ไม่ติดมือนะ ทำตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆสนุกมาก นี่นะคะ ว้ายโทรศัพท์ โอเคเมื่อกี้กล้องมันดม สีมันจะแบบแสงมันเข้านะ นี่ สนุกมากสูตรนี้ สูตร แป้งโรตี มันนุ่มมากเลยอะ เป็นสูตรที่คิดเองนะคะ คิดเองทั้งหมดเลยที่ทำ สีมันสวยนะ แต่ในกล้องมันจะซีดใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันสวยนะ เดี๋ยวเรา ให้ดู นี่ สีของมันนะคะ สวยนะ ว้าย เราถ่ายมือเดียวนะเนี่ยเล่นไม่ถนัดเลยอะ มันอาจจะดูติดมือนะแต่ว่ามันติด ไม่มาก นี่ สนุกมากๆเลยนะคะ นี่นะ นุ่มนุ่มมากไม่ได้ใส่โฟมด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่โฟมคีระองคีระเอะเลย ถ้าสนใจนะคะก็เม้นได้นะเม้นใต้คลิปเลยเดี๋ยวเราอาจจะสอนทำนะคะ เนื้อมันนุ่มมาก ในกล้องสีมันอาจจะแบบซีดๆใช่ไหมเพราะว่าแสงแบบ แสงมันเข้านะ อ่ะเห็นไหม แสงก็ หายไปแล้ว ยืดได้ยาวมากเลย ก็ไม่ค่อยติดมือนะคะแล้วก็แผ่ได้บางได้เล่นกับพัดลมก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นสไลม์ที่รีวิวทั้งหมดให้ดูนะคะ ค่ะวันนี้เราก็รีวิวสไลม์เพียงเท่านี้นะคะก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะเผื่อเราจะเอานำไปแก้ไขแล้วก็ใครอยากให้สอนสูตรแป้งโรตีอันนี้นะคะก็เม้นใต้คลิปได้เหมือนกันนะคะค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะจะทำคลิปใหม่นะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ